สวัสดีจ้า พบกับช่อง Ying Kob Lunla วันนี้ค่ะทุกคนอยู่ในช่องกับผู้หญิงกบลันลา แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อกบค่ะ ตอนนี้อยู่ Moscow ประเทศ Russia เราจะพาทุกท่านเที่ยวกินช็อปนะคะ ในประเทศ Russia จะให้ทุกท่านรู้ว่าไปทางไหนได้ เดินทางอย่างไร แล้วก็มีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันได้เลย ไปเลยค่ะ
มาค่ะเพื่อนๆ เราจะไปดูแผนที่กันก่อนว่าเราจะไปที่ไหนกันดีวันนี้ ผู้หญิงลันลาจะพาไปช้อปปิ้งที่นี่ค่ะ ไปลันลาที่นี่ค่ะ เวียดนามฮานอยอ่าศูนย์การค้าเวียดนามฮานอย มีผัก มีของวัตถุดิบต่างๆของไทยของญี่ปุ่นของจีนและของเวียดนาม มาไม่ถูกนั่งแท็กซี่มาได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากจะไปทางอื่นนอกจากแท็กซี่ เดี๋ยววันนี้กบจะพาไป เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปดูที่ เมโทรก่อนว่าเราจะไปเมโทรอะไร แล้วนั่งรถอะไรไป กดที่เมโทร ไปสายสีส้ม อ่า นี่เวเดนฮาฟนี่ เจอแล้วนะคะเวเดนฮาฟ อ่า เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปเวเดนฮาฟ แล้วเราก็จะไปนั่งรถตู้ฟรี ไปดูวิธีการเดินทางกันเลย ไปเลยนะจ๊ะ
อ่านะคะ เสร็จแล้ว ออกจากถ้ำแล้วจ้ะออกจากถ้ำ ออกประตูจากเวเดนฮาฟ อ่า เดินทางออกประตูเวเดนฮาฟ ไปเลยออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปปุ๊บ ไปทางขวามือเลยนะคะ ไม่ต้องลอด ทางข้ามอะไรทั้งสิ้น ไปขวามือเลยจ้า จะมีรถ ตู้รออยู่ สายสีน้ำตาล จะมีรถตู้สายสีน้ำตาลรออยู่ อืม รถก็มาจอดค่ะ นี่ รถมาจอดถึงที่ อยากให้ทุกคนดูนะคะ ในรถ ที่มาฮานอย มาจอดถึงหน้าประตูเลยค่ะทางเข้า และนี่ก็คือเวลาในการเดินทางออก รอบกี่โมงกี่โมงกี่โมง ไปเราก็เข้าประตูกันค่ะ เข้าประตูกัน หนาวจริงๆเลย ทุกคน ลงบันไดเลื่อนมานะ อ่า เดินมา แล้วก็ มีกระหาหน่อยฮะ เวียดนาม ร้านเวียดนาม เยอะแยะมากมายเลย นี่ก็ร้านเวียดนาม เพียบเลย ร้านเวียดนามเพียบเลยค่ะ มีของขายมากมายเลย สามารถเดินดูได้ นี่ก็ร้านเวียดนาม ใหญ่มาก ร้านนี้ใหญ่อ่ะ นี่ร้านนี้ใหญ่มาก ดูของ มีทุกอย่าง โอ้ เข้าไปดูกันค่ะ มีร้าน เพียบเลยค่ะ เพียบเลย อืม เพียบเลย เยอะแยะเลยของ ร้านก็เยอะ มีของให้เลือกเยอะเลย มากมาย เส้น มีซอสค่ะ ซอส นะคะ เครื่องปรุงรสดี ปลาแห้ง หน่อไม้ แป้ง ถั่ว ถั่วเหลือง โอ้ เยอะแยะค่ะ ซอสปรุงรสน้ำปลา เพียบค่ะ เห็ดหอม เห็ดหูหนู โอ้ย เพียบเยอะแยะ มากมาย มีตั้งหลายร้านด้วย ที่สำคัญ ต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานมัสมั่น เยอะแยะ ดูได้ ซอสนี่ของไทยลอยไทย เห็นแล้วก็ชื่นใจมีของไทย นี่มะพร้าว มะพร้าว เยอะมาก เยอะจริงๆมาดูได้ ร้านก็เยอะ แต่มีแต่วัตถุดิบนะ ของสดไม่มี หมอนแท้ โลละพันห้าพันสามร้อยแปดสิบ กลิ่น กระหึ่มกึมกึมกรึมกึมกึม มาดูเอานะคะเสาวรสก็มี เยอะแยะไปหมดเลยผลไม้ไทย ท่านผู้ชมมีเรื่องตื่นเต้นอีกแล้วจ้ะ โทรโฟนใช้ไม่ได้ โทรศัพท์เป็นไรไม่รู้ อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ มีคนให้ความช่วยเหลือ น่ารักมากเลยอะ ไปส่ง โอ้ยน่ารัก What's your name? อดิน
Sarkis.
สารกิจอืมสารกิจให้ความช่วยเหลือไปส่งให้ น่ารัก ขอบคุณนะคะ
Hello, hello.
Thank you
No problem.
สารกิจ โอ้ยประทับใจที่สุด วันนี้มีอะไรให้ตื่นเต้น โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ แต่ยังมีคนใจดีของที่นี่สารกิจช่วยไว้ โอ้ ไปส่งถึงที่จ้ะ เจอกันที่บ้านนะจ๊ะ บ๊ายบาย
มาจ้ะ ถึงบ้านสักทีค่ะ เหนื่อยมากเลยวันนี้ขอบอก หิมะตกหนักมากสำหรับวันนี้ที่มอสโก ลบสิบหกองศา วันนี้ถึงมาแบบทุลักทุเลด้วยฮะ แบตก็หมด โทรศัพท์ก็เน็ตใช้ไม่ได้ โอ้ยทุลักทุเลมาก มาเรามาดูกันว่าวันนี้ไปลันลาฮานอยเราได้อะไรมาบ้าง มา นี่ค่ะ ซอสปรุงรส นี่นะคะ รู้สึกจะของเกาหลีมั้งคะเนี่ย รู้สึกจะของเกาหลีมั้ง เพราะมีภาษาเกาหลีด้วย ซอสปรุงรส อันนี้ก็ น้ำมันหอย น้ำมันหอยขวดใหญ่ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา นี่ฮานอยนะคะ ของเวียดนาม นี่ของเวียดนาม เวียดนาม อันนี้ก็ ผงปรุงรส นี่ก็ ซอสพริก แล้วก็ ผักกาดดองค่ะ ผักกาดดอง มาต้มจืด มาผัด มาแกง นำเสนอเลยค่ะ วุ้นเส้นอันนี้ อร่อยมาก เหนียวนุ่ม เอามายำ มาผัด อร่อยมากจริงค่ะ เหนียวนุ่มมากๆ ยี่ห้อนี้ ขอนำเสนอเลย แล้วก็เส้นเล็ก เวลาเราอยากกินก๋วยเตี๋ยว เราก็ได้กินก๋วยเตี๋ยว และนี่ หมูยอจ้า หมูยอ เวียดนาม สุดท้ายไฮไลท์เลยค่ะ นี่ค่ะ กุ้ง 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 ได้กินกุ้งด้วยเห็นไหม อยู่ Moscow ก็มีกุ้งกินนะคะ แต่กุ้งแช่แข็งค่ะ เอาไว้ทำผัดไทย ต้มยำกุ้ง ยำ กุ้งสดจ้า วันนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้จ้ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  แล้วกดติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วคราวหน้าก็มาดูกันว่าเราจะไปลันลาที่ไหนกันต่อ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ